ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับทุกคน ทุกคนได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะได้ยิน
นี่ครับ
เปิดไมค์โลกด้วยนะครับเปิดไมค์โลกด้วยนะครับ
ได้ยินนะได้ยิน
ไอ้พัน ไอ้พัน
จุดหมายที่เราจะลงบูทแคมป์นะครับผม
ฮัลโหลพี่
เมื่อกี้เนี้ยคนจะมันเมื่อกี้เนี่ยน้องทักมาหลายคนเลยกำลังเข้า
อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอารอบใหม่รอบใหม่อันนี้ห้องฟรีสร้างได้หลาย
ถ่ายถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับผมถ่ายรูปเฉยๆครับถ่ายรูปเฉยๆ
ยิงกันด้วยพี่
บูทแคมป์ครับบูทแคมป์บูทแคมป์
ไอ้เครื่องบอดเครื่องบอด
บูทแคมป์บูทแคมป์
บูชามาแล้ว
เก็บเก็บขยะเพื่อนเก็บขยะเก็บขยะก่อน เก็บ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 ทิ้งให้หมด อย่ายิงอย่ายิงยิง เก็บขยะเก็บขยะหน่อยเก็บขยะหน่อย ฮัลโหลเก็บขยะหน่อยครับเก็บขยะหน่อย
หมวกก็ต้องทิ้งใช่ไหม เมื่อกี้มันไปโดนหมวก
ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดเลย
โอเค ถึงมึงในระบาดนี่
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเรี่ยราดนะอย่าทิ้งเรี่ยราดนะเอาไปเก็บเอาไปซ่อนเราต้องทำความสะอาด
พัน ผมมีพันนะ
นี่มาไม่
ทำไมมันถอดหมวกไม่
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาเพื่อนขึ้นหลังคา มามา มาครับมามาถ่ายรูปกันเร็ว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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หนูถอดหมวกไม่ได้อ่ะ มันหมวกสองอ่ะถอดหมวกไม่ได้ทำไงอ่ะ ฮะ บอดอกเอาสุดนี่แหละเซ็ตเซ็ตเอา แก้ว ไม่แก้วแม่งเลยสัน แค่ใส่เบียร์
โอเค ทุกคน
ถ่ายรูปยังไงนี่
ทุกคนมาครับมามา
บีมาเบียร์แม่
มานี่มานี่เอ้ยอย่าอย่ายิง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  อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวตายกันหมด มามามายืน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 นี่ครับยืนเรียงยืนเรียงข้างบนนี่เลยมา ด่วนๆครับยืนเรียงเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ได้จะได้ยืนห่างๆกันหน่อยชื่อจะได้ไม่นี่กัน เอ่อ เอาใครมาทิ้งให้ผมเนี่ย เอ่อ
เออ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 ลวงลวงลวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยขยับขยับออกขยับออกขยับไปข้างหลังผมหน่อยขยับไปข้างหลังผมหน่อยคนที่ยืน
โอ้เขาสิถ่ายรูปเธอไปใส่
โอเค
เอาล่วง
ขยับขยับ ขยับไปข้างหลังขยับไปข้างหลังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะเรียกทีละคนนะเดี๋ยวผมจะเรียกทีละคน อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หัวคิวมาเดี๋ยวให้หัวคิวมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่เอพี่เอ พี่เอ โดดไปไหนอะพี่เอ
ถ่ายพรีเวดดิ้ง แต่งงาน เราจะแต่งงานเป็นหมู่คณะ
เอาสายไฟออกเอาสายไฟตรงนั้นออก ถอดออก
เอ้ยอย่ามาต่อยกันติล่ะห่วย
เอาไปข้างนอก แล้วก็ปิดประตู
เลือดไปครึ่งแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
เลือดจะไปได้ยังไงอ่ะทำไมเลือดยุบอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมนะทุกคน ผมดูอยู่
เลือดแดงเลย
อ่าพี่เอพี่เอ
ว่าว่า
ไปอยู่เสาไปอยู่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเสาพี่ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเสา โอเคเข้ามาชิดเสาหน่อยชิดเสาหน่อย
สิถ่ายรูปได้ยากเลย
ชิดเสาหน่อยโอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
อีกแล้วมึงใส่
อ่
เฮ้ย
ของไม่ใช่ต้อง
า
เลือดนี่ลดได้ไงวะ
ปิดเกียร์ต้องเอียงกระดอกกระเดียแท้ฮะ
พี่โดนต่อยพี่โดนต่อย
ใครวะเนี่ย
มึงใส่กระซุบ
โอเค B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  อยู่นั้นเอา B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  อยู่ตรงนั้นโอเค
ทุบสิมซะโทรศัพท์ น่ะ
หันหน้าหันหน้าหันหน้าออกมาหันหน้าออกมาโอเคพี่เอหันหน้าออกมา ข้างๆผมครับอ่า G G X G เอา B ไปไหนอ่ะ
กูอารมณ์ ตัวกับบ่สู
อ่าอย่า B โอเคโอเค
ตัวกับบ่สูเงิน
อ่า G X S G X S นี่ใครอ่ะข้างๆผมเนี่ย อ่า G X S ที่
พี่ต่อบอกให้เขาเลี้ยงคิวมาเลยเลี้ยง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 หนึ่งมาเลย
ไม่คือ ถ้าเรียงผมผมจะจัดให้เห็นชื่อทุกคนไงเพื่อนชื่อทุกคนไงพี่ คือตอนเนี้ยมันไม่เห็นชื่อทุกคนไง
เรียกหมายเลขได้ไหมอ่ะมันจะได้เนี่ย
คือชื่อ
มันไม่มีหมายเลข
ไม่คือ
มันไม่มี
คือ
ก็นับ
หมายเลข
ผมอ่ะผมมองเห็นไงผมเห็นผมเห็น
ตั้งแต่ฝั่งฝั่งเสาเสื้อสีชมพูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือผมมาเห็นทุกคนไงผมจะถ่ายไงผมเห็นชื่อทุกคนด้วย
เด้อขอยเรียนเร็วเด้อ
อา
เรียนร่ถไปเร็วไปไปไป
B A M G X S B A M ข้างๆผมที่ถือปืนสองกระบอกเนี่ยใครอ่ะ ได้ยินปะ
แค่ปืนสองกระบอก
ได้ยินปะ เพื่อนเพื่อน ข้างๆผมเนี่ยครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหล คนที่ใส่คนที่ใส่ชุด
ว้าว
อาร์ พี เนี่ยได้ยินไหม
เดี๋ยวมันเร็ว ไม่หมุนว่ายไง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ขยับเอ่อขยับขวาหน่อย
อ่ะทางไหนทางไหนคะ
หนึ่งสองสามสี่ขยับขวาหน่อย
เกือบเกือบไปใช่ปะ
หนึ่งสองสามสี่ขยับขวาหน่อยครับ เอ่อ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ขยับขยับอีกนิดนึง
อืม
ไม่ไม่ชิดไปชิดไปขยับออกห่าง
นี่ถือสักโทรศัพท์นี่
ห่าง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 อีกนิดนึง
เนี่ยแต่สงสัยต่างเลยสั่ง
ห่างอีกนิดนึง
เอาทุกอย่าง
อ่าอ่าอย่างนั้นได้โอเคโอเคได้ได้ เอ่อ ทาง มันมีฝั่งฝั่งหนึ่งอะมันมีเยอะไปอะ เอาไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม อยู่ยืนเรียงกันอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม มันเรียงฝั่งเดียวเยอะไป เว้นระยะห่างให้ให้ให้พอดีกัน
ไม่เห็นเมียควมก็ค่ะ
เว้นระยะห่างให้พอดีกัน จอดจอดขวด โอเค อย่าต่อยกันดิอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
อะไร
อ่ะอ่ะงั้นไม่ต้องเรียงให้เห็นชื่อแล้วอ่ะ ยืนเลยยืนเรียงกันเลยยืนเรียงกันเลยขยับให้ชิดๆกันหน่อยครับถ้างั้นอ่ะ
ขอถ่ายรูปนี้เสร็จแล้วจะไป
โอเคโอเคขยับ
มามามาเร็ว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 จะได้ไปเล่น
ขยับชิดหน่อยขยับชิดหน่อย
นั่นแหละ
เร็วๆเร็วจะได้ไปทำการบ้าน
เฮ้ยอย่าต่อย
เอ่
เลือดลด
อ
ใครต่อยครับใครต่อยครับไม่ได้ต่อยนะครับ
เบอร์อ่าไฮไฟ อะไรอะสตาร์ S A M หันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกเพื่อนใครวิ่งอยู่ข้างล่างขึ้นมาเร็วๆจะถ่ายแล้ว
แอม
ของของหนูเป็นแคนมอสไฟอ่ะ
ห่วยขึ้นมาหน่อยดิ
แคนไฟ
ใครวิ่งอยู่ข้างล่างครับใครวิ่งอยู่หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมา
พูดบนเรื่องนะ
เร็วเร็วๆหน่อยครับปวด
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวผมตาม
ปวดขี้ครับเร็วนะครับ
เดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวผมไปตาม เพื่อนไปเข้าแถว มาตรงนี้คนนึงเนี่ยเนี่ยตรงนี้คนนึงเนี่ยโอเค
เอา
หันหน้าออก เอาแล้ว มีคนตกไปอีกใช่ไหมเนี่ย ขยับเข้ามาหน่อยครับขยับเข้ามาหน่อย ชิดๆกันหน่อยสองสี่หกเจ็ด
มีคนตก มันก็ขึ้นไปใหม่
โอเคมาขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ว่าเร็วดอก
อย่าต่อยอย่าตาย
สองสี่เดี๋ยวนะครับโอเคโอเคโอเคสวยสวยสองสี่หก เจ็ดสองสี่หกโอเค เดี๋ยวผมกำลังจะถ่ายนะครับ
ตรงไหม
ตรงแล้วตรงแล้วเอ่อ
ยิ้มด้วยชีส
ใคร เดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแคปหน้าจอไงวะเนี่ย
ไอพันอยู่ขอนแก่น
โอเคได้
ปวดขาละเบิ่งหุ่นข่อยด้วยนี่
ได้แล้วหนึ่งรูปนั่งนั่งนั่งทุกคนนั่งครับนั่ง
นั่งได้ปะโอ้
เดี๋ยวแป๊บ
ยิ่งกว่าเด็กๆอีกอะไม่คนไม่เชื่อฟังยิ่งกว่าเด็กๆอีกอะ
หมอบหมอบหมอบ หมอบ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 ทุกคนหมอบทุกคนโอเคเออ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 สวย
เอากันบ่บาทนี่เอา
ว่าเป็นท่านว่าฝึกทหารใหม่
เอาเซิร์งกันโหลดเซิร์งกันโหลด
ตาตา
เอาเซิร์งกันโหลด
ตาฝึกอะไรกัน
จับคู่เด้อวันนี้เด้อ
เอ่อ
ที่ละสวง
แป๊บนึงนะครับทีนี้ เอ่อนับหนึ่งถึงสามกระโดดไหม
โอเค
ยืนยืนยืนนับหนึ่งถึงสามกระโดดนะครับ
หนึ่งสองสาม
ยังยัง ยัง
เดี๋ยวเพิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนับแล้วนะผมจะนับแล้วนะ อีกคนหนึ่งยังไม่ยืนครับ
เอาเอาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อีกคนหนึ่งยังไม่ยืนอีกคนหนึ่งยังไม่ยืน
นอนทำไมอะง่วงเลยเนี่ย
กระโดดเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับกระโดดเฉย
ๆพี่
เฮ้ยอย่าต่อยกันดิ
แล้วนะ
พี่ไม่น็อกกับพี่ตายเลย
เรต่อยกันสู้
เฮ้ยใครอะใครนอนอยู่อะลุกลุกลุก หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสาม
แล้วใครไปอยู่หลังเสาอ่ะ เพื่อน เพื่อนฟัง
แล้ววันนี้
จะเสร็จจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
เอาอย่าต่อยกันดิ
ลูก
เออเร็วๆได้ไหมคะเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวค่ะ
เอ่ออะไรเนี่ยไปไปคานไปคานไหมเราไปคาน
ไปเคอร์ฟิวที่ไหนคะ
อ๋อไปเคอร์ฟิวที่บ้าน ที่บ้านที่มีงู ที่มีงูใหญ่
เร็วๆไปจะ
พอพอไม่ต้องโดดแล้วไม่ต้องโดดแล้วไม่ต้องโดดแล้ว มาต่อยกันเลยต่อยเลยต่อยเลยเอาเอา ต่อยเลยต่อยเลยไม่ต้องโดดแล้ว
อะไรเนี่ย
ต่อยเลยต่อยเลย
เห็บหมา
เจ็บ
ผมระวังไว้นะ ใครยิงผมระวังตัวไว้ด้วย
เจอกันในแข่งครับผม
ใครก็ตามชื่อ
อะไรนะ